เช้าวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องมีนาได้เริ่มการฝึกอย่างเป็นทางการ โดยเป็นการฝึกแบบเชิงบวก เป็นหนึ่งในเทคนิคการฝึกสัตว์ที่ได้รับการยอมรับในปัจจุบัน ที่จะใช้อาหารเป็นรางวัล การให้คำชม รวมถึงการสัมผัสที่อ่อนโยน เพื่อกระตุ้นให้น้องจดจำคำสั่งตามที่ครูฝึกต้องการ ก่อนการฝึกนั้นจะมีพิธีแยกแม่และลูกออกจากกัน หรือที่เรียกว่าการผ่าจ้าน ซึ่งในยุคปัจจุบันการผ่าจ้านไม่ได้ใช้ความรุนแรงแต่อย่างใดจะเป็นเพียงพิธีกรรมเชิงสัญลักษณ์ การแยกแม่ช้างและลูกช้างนั้น จะเป็นการค่อยๆให้ลูกช้างได้อยู่ห่างจากแม่ช้าง แต่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกัน จนลูกช้างสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องมีแม่อยู่ใกล้ๆ อย่างไรก็ตามตลอดช่วงการฝึกนั้นก็ยังมีแม่ช้างอาวุโสที่คอยดูใกล้ๆบริเวณนั้น เพื่อลดความกังวลของลูกช้าง นอกจากนี้ยังมีพิธีเสี่ยงทายนิสัยลูกช้างจากไก่ แล้วไก่ของน้องมีนาจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลและคลิปจากศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางด้วยค่ะ
เอ้ยมาห่อ ห่อไป ไม่ชอบแล้วลูก เคี้ยว รับเหนียง รับเหนียงหนู โอ้แม่กลางหัว เอ้ย
มาเตสาปมาคาปรวสี สาสะนังเตวรคตุสุปตัสสะนะ วิสาสุ หะเขมะ วะตะปะตะตะขะวิยังสาหะ เนี่ย ตาปาระหะตะตะตะ ยันตุนิมิตังสุตุ มาตะตะ ตุ นะ อะโอส วะจังสุจังใน มีวันในวันนี้ เรา ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่รักษาอยู่นะ นะ เนี่ย สิทธิกิจังสิทธิขมังสิทธิตาตาสิทธิสิทธิ มาติวตาหังอิสระ
เดี๋ยวเขามีเรียนมัดคอให้นะเดี๋ยว มันก็มีกันได้แล้วเนาะ เดี๋ยวมูแถมมาเนาะ
รถยารถฟอกรถแฟนรถแต่งรถเต้ารถมีนารถขมิ้นรถขโมงรถถังรถนางถุงราชแวงหางหอมแถมอยากรถหมากรถงู รถงูขึ้นเฮือนจังถอยเข้าบ้านรถปวกขึ้นเฮือนขึ้นหันเฮือนจับหลังคารถแข้งรถงานถอยที่ก่อนเฮ้ยเกี่ยวเอาต้นไปต่อต้นเอาไปมันไปต่อไปต้นมันไปฝากกับพระลายป่ายมันไปฝากกับพระนางธรณีโสมน้ำเมตพระโอมนะโมพันนารายณ์นมัสการสาธุอีสุผู้เป็นเจ้าผู้เป็นผู้คนรักกันเป็นอย่างไรคุณไฟอันน่าลายน่าลายทั้งหลายอยากได้เป็นต้นผู้กุฏิเชือกบาได้หมดพ้องบอกและขอคัดทอระทับปนพุทธคำจากมนต์ถึงไรพุทธการพุทธวันกับมีหักหัวตองใจมันกับมุกที่ตั้งพุทธประตูพุทธมุขนมบอกพุทธพุทธังขุดบึงขุดบางขุดสะแก่หุปะอุปนานาตั้งดุนจะลาจะหนองสมบัติวัตหาไทยปิสริยสีพระประสิทธิเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กะยโมติมะตังติโอมสัก ติ เขากับพระเจ้าและพระเจ้าดาวลงอูมึงอยู่บ่ได้มึงก็ให้มากูจะลงมาลงฮับโอมสาโอมติ โอมสิทธิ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 คำของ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  ของไป
อ่ะยังยังอะไรมาเนี่ย
มันมันท้อง มัน มันอย่างมันที่เด็กมันนี่มัน นี่ สาธุเนี่ยมันลอม เดี๋ยวเขาเนี่ยหลวมมันเขาขยับได้ มาเลย
ทุกๆคนนะ
เอาเพ่เพ่เพ่ บด จ้ะอ้อยมาน้อยฮะอ้อยอ้อยอ้อย สนใจกล้วยเลย อ้อยอ้อยนี่อ้อย เออเอา เด็กบางห้างเด็กกลางห้างไม่เป็นไร เอา เด็กน้อยครับ เอกเอกอยู่ในบ้านนะ มึงระวัง ถอยได้นะ ล้มดีนะเฮ้ย
สั่นกำลังตัว
ไม่อยากบังไอโฟน เดี๋ยวเขาจะขี่มา
เป็นลืมแม่แล้วเนี่ย แม่ไปมันจึงหูคิงเนี่ยกินล้ำอยู่คนเดียวนี่ กินเหมาะกินล้ำจ๊อกเยอะแค่นั้น ไม่ได้ มาสนแม่ละ
โอ้ย แซ่บฉุนเลย
จ้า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 
เอาดิน ยาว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 เลย ไปยาวไป ไป
เข้าไปแล้วมา
เอาจะไหนจะเข้าจะไหนเข้าไปหน้าไป
เข้ามา
ยาวไปยาวยาว
เออเข้ามา
คนหลังคนหลัง เดี๋ยวการเดี๋ยวจะเพื่อเดี๋ยวไปไม่กันหลัง
อย่าอย่าอย่า
เข้าไปไปเข้าไปนะเข้าไปไปยาวยาวยาว
นี่กินนี่กินนี่กินนี่
โอ้ยบอกโอ้ยบอกเคยกินกัน
อ้อนจริงครับ
เออ
เอาหนีมาหนีมาหนีมา
ชอบไปช่วย
อืม
ได้ยินยกขึ้นได้แหละ
อืม อืมเออ
หัวเปียกขึ้นมา เออ
เอากินไปแล้วกินไปแล้วกินไปแล้ว
อ้าวมาตาม เอาไปแตะ
เอาเอาเอา
ต้องกินได้ไปเกินได้
เอายืนอย่างนี้นะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อย่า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 
สากล้วย
ลงมา ลงมาเออนะ
จ้า
กล้วยย้อนกะโอ้ดังดีเนาะ
ยอดแตะ
ดังดีอะ
โดดขาคู่จัง
อาหามโต๊ะครับ หนึ่ง เต็มไกลไปเลย
ยายานะธัมมังกุศลังสุตังขหะวัตุ ยายานะธัมมังกุศลังสุตังขหะวัตุ ยายานะสังฆังกุศลังสุตังขหะ ที่นั่งก็คงว่าที่กูฟัง
ดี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 แป๊บเดียวก็ได้
วันนี้กูก็มีของความเป็นเนื้อ
เดี๋ยวกันแล้ว
กูก็จะหมายทั้งมวลว่าไฟหลาย
คุยไปกี่เนาะ
ได้สังคำ
ดีใจแล้วมันห้องไงห้องคอย
ที่ก็จำสังได้ที่ตังที่สังไฟมีตัง แสงมีตังความพร้อม มูจักน้องถูกความ สูง จักตัง
เน่เน่
มาถึงจังตัวนี้เนอะ ดูสาย
อืม
โอมอะสังโย สังหิสังสา โอมอะ
อันนี้นี่ลงมานี่ลงงอมานี่งอมา
สหาย
ก็ขึ้นไปบน ลองน้องมันแหงป่ะ เอาไหม คุยคุยตุกจอย จอย
เอาให้ก่อน
เดี๋ยวก็แล้วล่ะ
เอาแล้ว
ใจได้หมดละกินละอ่ะอ่ะ
เอวังสมาธิปตา
ดีก็อ่ะ
ขาไม่ขา
ไปสุดไหน อืม กินมากินมากิน
นี่เนกาตุนิสัพพิสัพพะสัพพจังสินี้เน แม้นว่ามึงสวกมึงตายเขาไปไปนี่มึงกลายเป็นซับไปสิในวันนี้อย่างนี้
อ่ะลงลงอ่ะอ่ะ เอ๊ะนี่นี่
ยายายา
อ่า
อ่านี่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 
เออได้อยู่นะได้อยู่
โอ้เอ็กนี่พี่
นิ่มนิ่มนิ่มจะดี
เดี๋ยวละเดี๋ยวละเดี๋ยวละ เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีจะเป็นเจ้าก็ปีจะเป็น
เอ๊ะ เด็กหนึ่งดึงโซ่ขึ้นมา
นี่นะนี่นะใครงานนี่นะ
อยู่กับยายยมอาจจะอาจจะนิ่งขึ้น
ยานะจุดไหน
เอา เอา อีก อันนี้กะ เก๊แขนนี่เลยเข้าเลยนะ
อาจารย์แล้วตัวโจโจ้อ่ะมันเกิดมันเกิด
ตัวแรกได้มันสอง